มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้เข้าครัวอีกแล้ว มื้อนี้น้องบีหยุดขายไส้กรอกมื้อหนึ่ง เตรียมของอยู่พี่น้อง ของหมดซุอย่างก็เลยบ่ได้ขายเนาะ ก็เลยเตรียมของไว้ นี่ ก็เลยได้มาถ่ายคลิปนำยายให้เบิ่งมื้อนี้ มาเบิ่ง อันนี้เพิ่นหมักเครื่องเองเลย เฮ็ดหยังนั่น ดิบ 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 เฮ้ย ซิมดิบ
ซิมปลาเป็น
ซิมปลาเป็นพี่น้องนี่ มาเบิ่ง โอ้ย ปลาอีหยังเรา
ปลากดกับปลา
อ๋อ
แม่ปาก
ปลาปากบ่
เออ ปลาขาว
ปลาขาว ปลาปาก
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
นี่ เอาคือแม่ใหญ่แท้แม่ เอ้ย ปลากด ปลาแม่ไหมพี่น้อง ก็ปลากด โอ้ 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 อันนี้น้องบีหมุน คนให้แน่ว่าซั่น นี่ อันนี้ปลากด ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ปรากฏว่ามันเป็นปลาเนาะ หมกปลาใส่หม้อติ ส่วนเครื่องก็สิมีหอม มีตะไคร้ มีพริก ที่เราตำ ส่วนเครื่องที่เราใส่เครื่องปรุงก็สิมีปลาแดก ผงนัว เกลือ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากยายเราจะบ่ค่อยใส่น้ำปลา ผักที่ใส่ก็สิมีใบมะกรูด ผักอีตู่ ต้นหอม ชีลาว เนาะ ก็สิประมาณนี้ ตำตะไคร้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาน้ำอยู่พี่น้อง ไปเอาน้ำมาใส่อยู่ น้องบีก็เตรียมของไว้ ถ้าเฮ็ดไส้กรอกเนาะ เฮาก็จะเตรียมของขายพรุ่งนี้ มื้อนี้ของหมดซุอย่างเลยพี่น้อง น้องบีก็เลยซ้ำเริ่มต้นใหม่เนาะ นี่ อันนี้เป็นไส้กรอกที่เฮาปรุงเครื่องไว้เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องบีบ่ทันได้ยัด เดี๋ยวให้พ่อเด็กน้อยยัดเนาะ เฮาก็ปรุงเครื่องปรุงหยังไว้ หมูรับประกันความสุกเด้อพี่น้อง เพราะว่าหมูน้องบีเฮ็ดมาแบบเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่บอกเด้ นี่ เอาใส่เครื่องใส่หยัง ปรุงเครื่องไว้ให้เพิ่นแล้ว เหลือแต่ให้เพิ่นมายัด ก็สิยัดไว้ มื้อนี้เฮ็ดไว้ซะก่อน ไว้แต่เว็นยามใดเฮาก็เตรียมออกขายเลยนะพี่น้อง ได้พักมึงสักมื้อหนึ่ง ของหมดซุอย่าง เทิงพักเอาแฮงเจ้าของไว้นำเนาะ เพราะว่าติดต่อกันมาหลายมื้อก็เลยได้มีโอกาสได้ไปซื้อของ ซื้อตะเกียบ ซื้ออิหยัง ซื้อหมู ซื้อผัก ซื้อขิง บักพริก เต็มตู้ นี่ เปิดพัดลมไว้ให้พวกข้าวพวกอิหยังมันเย็นซะก่อน ว่าข้าวเฮาหุงเนาะพี่น้อง มันร้อน เวลายัดมันก็จะได้ยัดง่าย เดี๋ยวให้พ่อเด็กน้อยเพิ่นมายัดให้ ไปเบิ่งยายเราหมกปลา ใส่น้ำโอ้คือใส่หลายแท้แม่
เดี๋ยวมันกระสุกกระบก
โอ้เดี๋ยวมันก็บุก
เดี๋ยวมันบ่สุกก็สิใส่น้ำหลายจังได๋
บ่ มันบ่ได้สุก ซิมอีกแล้ว เป็นจังได <laughs> ซิมแต่ปลาดิบ อี พอแล้วละ
มีอะไร
ใส่หยัง อันลืมบ่ได้เราขาดบ่ได้ก็คือน้ำมันนะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกอีกมันสิบ่เค็มบ่
เข้มก็อยู่ในนี่แหละ
โอ้เค็มก็อยู่ในหั้นเอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจของเรา ปิดไว้นั่นล่ะ
เอาซีมกันน่ะ
บ่เหลว แล้วสิกล้าซิมปลาดิบ ปลาร้า อุ้ยฝาอันนี้ไหมลมพัดหลายๆพี่น้อง ลมพัดมานี่อยู่บ่ได้เด้
อัดเขาดีๆแน่
มันขี้ฝุ่น ไงทวนๆเลย ได้บ่มึงสิเปิดให้ มึงสิเปิดให้ ข้างแก๊สไว้ให้เราก่อนพี่น้องเดี๋ยวน้องบีเสียฟ้าหมอปิดให้เรา หมกปลาหมกปลาเนาะ หมกปลา ป้าก็นั่งเฮ็ดน้องบีก็เตรียมของขายเห็นแต่นั่ง หั่นปอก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 อยู่ นี่ก็ไว้จังซี่ล่ะ ไป โอ้ยมึงบรรยากาศฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวจังน้อยน้องบีสิออกไปฮับน้องไม้ทักมาบอกแม่ บ่าย 2:15ว่าซั่นเฮ้ย บ่าย 2:15อันนี้จักโมงแล้ว ฮ้อนเอ้า มื้อนี้ได้มีโอกาสพาพี่น้องได้มา เมืองยาย เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำ เนาะเฮ็ดกับข้าว ทักมาหาแม่แล้ว เมืองบรรยากาศสิพาไปเมืองบรรยากาศหน้าบ้าน กับเมนูยายหมกปลามื้อนี้ น้องบีบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเมืองหลายมื้อ โอ้ยแดดไหมพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ เอ้า ฮ้อนคัก แม่จักโมงแล้วแม่
บ่ายโมง 59
59เดี๋ยวสิออกไปเลยเดี๋ยวน้องบีถ่ายคลิปแป๊บนึงก่อนพี่น้องเพราะว่าน้องไม้เพิ่นบอก บ่าย 2:15ให้แม่ออกไปว่าซั่น ทักมาบอก นี่ก็บรรยากาศเนาะ บรรยากาศฮ้อนๆ แดดแดดคักแดดแน่ ต้นไม้ก็จนเหี่ยว เหี่ยวไปหมดแล้วพี่น้อง เหี่ยวเฉาไปหมดแล้ว ต้นไม้ก็เหี่ยว ดอกไม้ก็เหี่ยว มันฮ้อน แดดมันฮ้อน นี่ก็บรรยากาศเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บ่ได้ออกขายของมื้อนี้น้องบีก็เตรียมของเตรียมหยังไว้ ก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ที่ยังรอติดตาม แล้วก็รอเบิ่งคลิปน้องบีอยู่ ว่างๆ น้องบีก็ได้มาอัพคลิปให้เบิ่งเนาะ คันมื้อใดยากก็บ่ได้มาอัพ มื้อใดง่ายก็มาอัพคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เบิ่งหัวตะไคร้ยาย นี่ ป๊าด แดดก็ฮ้อน เออ ดอกไม้ก็เหี่ยว ไป พี่น้อง เดี๋ยวน้องบีสิไปรับน้องไม้ บอกแม่ออกมาบ่าย 2:15 เด้อแม่ ว่าซั่น เพราะว่าเครื่องเพิ่นกะเลิกจากสอบพอดีนะ เพิ่นลงจากห้องสอบบ่าย 2:15 แม่ก็สิเป็นถ่าอยู่หน้าโรงเรียนเนาะ แม่ก็สิออกไปรอ ฮ้อน มื้อนี้รถเข็นน้องบีได้จอดมื้อหนึ่งพี่น้อง ได้จอดรถหนึ่งวันนี่ เตรียมของเตรียมหั้นเตรียมนี่ หนึ่งมื้อหนึ่ง ไปนำบ่ เขาจะไปรับลูก
เข้มปากแม่มันหมกหมกเลยเนาะ ต่อเลย
เฮ้อ เข้มอยู่บ่
จักแล้ว
สำหรับเมนูหมกปลาเนาะพี่น้อง กะประมาณนี้แหละ
มันขิวๆ อ่ะ
ประมาณนี้เนาะ โอ้ เฮ็ดเอง ขิวเอง เค็มเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่กำลังฟดฮ้อนๆ เลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามคลิปนี้นำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็คลิปที่ผ่านมา นี่ มื้อนี้ได้หมกปลาให้มันฟดให้มันสุกๆ พุ้นละ น้องบีขอตัวไปรับน้องไม้ก่อน นี่ ซั่วสิไปฮอดกะสิพอดี เอาฝางุ้มไว้โลดเฮ้ย เพราะว่ากะสิรอน้องมานำเลยเนาะ เพราะว่าน้องก็อาจจะใกล้เลิกคือกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้น้องบีลำลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งดอก ไปก่อน กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง